ห้อง 313 ผมมีอาชีพเป็นนักดนตรี เล่นดนตรีเร่ร่อน อยู่ตามตลาดนัด ถนนคนเดินข้างฟุตบาท หน้าห้าง ช่วงนั้นก็ตระเวนเล่นดนตรีอยู่หลายๆจังหวัดทางภาคเหนือครับ ที่พักก็จะเป็นโรงแรม ม่านรูดหรือบังกะโร ก็ตามเท่าที่จะหาได้ครับ วันนั้นเดินทางเข้าไปในจังหวัดลำปาง เพื่อที่จะไปตระเวนเล่นดนตรีตามเคยครับ ปกติผมก็จะโทรจองห้องให้เรียบร้อยก่อน จากโรงแรมเจ้าประจำที่เคยไปพักมาก่อนหน้า เพื่อความสะดวกจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปตระเวนหาที่พัก แต่บังเอิญช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาล ก็เป็นช่วงเดือนธันวาแล้วครับ กิจการทางด้านโรงแรมต่างๆในสมัยนั้นนี่ถือว่ายังโอเคนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังถือว่าเยอะกันอยู่ ผมจองห้องไม่ได้เนื่องจากห้องเต็มหมด จากโรงแรมเจ้าประจำ จึงจำเป็นจะต้องตระเวนหาโรงแรมใหม่ ก็ไปได้โรงแรมแถวๆสนามบิน เรียกว่าหลังสนามบิน ก็เป็นโรงแรมเก่าๆ 4 ชั้น แต่เขาเปิดให้เช่าได้เฉพาะชั้น 2 ชั้น 3 แล้วก็ชั้น 4 ผมได้ห้อง 313 อันที่จริงไม่ค่อยชอบเลขนี้สักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็นเลขที่ฝรั่งเขาถือกัน ผมเองก็หวั่นๆ แต่บังเอิญห้องชั้น 2 ชั้น 3 มันเต็มหมด ก็จะเหลือแต่ชั้น 4 ซึ่งผมเองก็ไม่อยากจะเดินขึ้นชั้น 4 เพราะว่ามันสูงเหลือเกิน โรงแรมก็ไม่มีลิฟต์ให้ใช้ด้วยสิครับ ห้องพักของผม พอขึ้นบันไดไป ก็เลี้ยวซ้ายตรงสุดไปแล้วนะครับ ห้องพักอยู่ทางซ้ายมือ พอเปิดประตูเข้าไป ห้องน้ำก็จะอยู่ทางขวามือ สภาพห้องก็ถือว่าโอเคใช้ได้ตามราคากันแล้วครับ ตรงเข้าไปอีกสักหน่อยทางซ้ายมือก็จะเป็นโซฟาและโต๊ะกินข้าว ส่วนทางขวามือติดจากห้องน้ำก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับแต่งหน้าแล้วครับ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ติดฝาผนังอยู่ หลังจากนั้นก็จะเป็นเตียงนอน ส่วนแอร์นั้นก็จะเป็นแอร์ตั้งพื้นเก่าๆแล้วครับ วางอยู่ติดกับหน้าต่างทางหัวนอนนะครับ ส่วนหน้าต่างนั้นก็มีสองด้าน คือหัวเตียงแล้วก็ด้านข้าง หลังจากที่จัดแจงขนสัมภาระต่างๆมาไว้ในห้องเรียบร้อย ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อย ผมก็เตรียมตัวที่จะไปเล่นดนตรีแล้วครับ เผอิญวันนั้นเป็นวันเสาร์ ก็มีถนนคนเดิน ชื่อตลาดกองต้า ผมเคยมาเล่นดนตรีอยู่ที่นี่บ่อยๆอยู่ครับ ผมทำงานอยู่จนถึง4 ทุ่มกว่าๆก็เลิกเล่นดนตรี กว่าจะกลับมาถึงห้อง ก็ปาเข้าไปเกือบ5 ทุ่มแล้วครับ มาถึงห้อง ก็ไขกุญแจเข้าห้องตามปกตินะครับ แล้วเอาแม่กุญแจเสียบไว้ที่ช่องไฟข้างๆประตู ไฟในห้องก็ติดพรึบขึ้นมา ก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับ แต่ที่มันไม่ปกติ ก็คือไอ้ผ้าม่านบนหัวเตียง ผมจำได้ว่าก่อนไปทำงานนั้น ผมได้เปิดผ้าม่านทิ้งเอาไว้ แต่ตอนนี้มันปิดหมดแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแม่บ้าน เข้ามาทำความสะอาดห้องแล้วก็ปิดให้ก็ได้ ผมคิดอย่างนั้นละครับ หลังจากที่อาบน้ำอาบท่าเป็นที่เรียบร้อย กินข้าว แล้วก็นั่งจิบเบียร์หมดไป2 ขวดละครับ ผมก็ขึ้นนอนเลย นั่งดูโทรศัพท์ ดูนั่นดูนี่ รู้สึกแปลกเหมือนกันว่าโรงแรมที่นี่ทำไมมันถึงเงียบอะไรอย่างนี้ ไม่มีเสียงรถวิ่ง ก็มีแต่เสียงแอร์นะครับดังหึงหึง ซึ่งเป็นแอร์ตั้งพื้นแล้วครับ นอนเล่นไปได้สักพัก ผมก็รู้สึกง่วง ก็เลยปิดโทรศัพท์ ผมเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน มาสะดุ้งตื่นอีกที ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลจากฝักบัวในห้องน้ำตอนแรกก็คิดว่าเป็นห้องข้างๆล่ะครับ แต่ฟังไปฟังไป รู้สึกว่ามันดังอยู่ที่ห้องผมนี่เอง ซึ่งห้องน้ำก็อยู่ที่ปลายเตียงนี่เองล่ะครับ สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงฮัมเพลง
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลาย แต่จะทำเช่นไร อยาก จะ ร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย
เป็นเพลงอยากหยุดเวลา ของนักร้องชื่อดังสรัญญานั่นเองล่ะครับ เท่านั้นล่ะครับ ผมรู้ได้ทันทีว่าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติเข้าแล้ว ผมนอนไม่กระดุกกระดิกนอนหลับตานิ่ง ไม่กล้าแม้แต่ที่จะดึงผ้าห่มออกมาคลุมโปงแล้วครับ ฉับพลัน ผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อประตูห้องน้ำมันค่อยๆแง้มเปิดออก ผมนอนหลับตาอยู่ในท่านั้น กระดุกกระดิกตัวก็ไม่ได้ ในใจก็นึกสวดมนต์ไปต่างๆนานา ภาวนาขอให้เธอไปเสียที อย่าได้มาหลอกมาหลอนผมเลย ผมแค่มาขอพักนอน แค่คืนสองคืน สิ่งไหนที่ผมทำให้เธอ ไม่พอใจ ก็ขออโหสิ ผมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้ ผมก็สวดมนต์ผิดๆถูกๆไปอย่างนั้น ดูเหมือนว่าจะได้ผลครับ ทุกอย่าง เริ่มกลับมาสู่สภาวะแห่งความเงียบ มันเงียบมากครับ เงียบจนผิดปกติ แม้แต่เสียงแอร์ที่ดังหึงๆอยู่ในช่วงเช้า มันก็เงียบครับเงียบเหมือนแอร์ไม่ได้เปิด แต่ในบรรยากาศในห้องตอนนั้น มันเยือกเย็นเป็นอย่างมากแล้วครับ ผมนอนสวดมนต์อยู่ในท่านั้นนานพอสมควรแล้วครับ จนแน่ใจว่าเธอคงไปแล้ว ผมจึงค่อยๆลืมตา มองสำรวจไปทั่วห้อง จากแสงสว่างที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาทางหัวเตียง ก็พอมองเห็นสภาพไปในห้องได้ สลัวสลัวแล้วครับ ผมมองไปที่โซฟา มองไปที่หน้าห้องน้ำ แล้วสายตาก็มาหยุดอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งปลายเท้าของผม ผมต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะที่โต๊ะเครื่องแป้งนั้นมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งหันหลังให้ผม เป็นผู้หญิงผมยาวประบ่า ใส่ชุดนอนสีขาว ผมจ้องมองตาค้างอยู่อย่างนั้น และดูเหมือนว่าเธอจะรู้ ว่าผมมองเธออยู่ เธอจึงค่อยๆหันหน้า กลับมาหาผมครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมสะดุ้งสุดตัวนั่นก็คือ เธอหันมาแค่หัวครับ โดยที่ตัวของเธอนั้นก็ยังนั่งอยู่ที่ท่าเดิม เธอหันมามองผม เราประจันหน้ากัน เราอยู่ห่างกัน ไม่ถึง2 วาด้วยซ้ำไป ผมอยากจะหลับตา อยากจะกลั้นใจตาย หรืออยากจะลุกวิ่งหนีไปจากที่นั้นเสียให้เร็วที่สุด แต่ผมก็ทำไม่ได้ครับ สักพักลำตัวของเธอก็ค่อยๆหมุนกลับมาประจันหน้ากับผม ผมจ้องมองไปที่เรือนร่างของเธอ ผมว่า เธอไม่ได้เหมือนผีในนิยายเลยสักนิด เพียงแต่สภาพร่างกายของเธอตอนนี้ ดูซีดขาวราวกับคนไม่มีเลือดครับ สองแขนที่แนบชิดติดกับลำตัว ดวงหน้าที่ซีดขาวราวกับกระดาษนั้น ถ้าไม่ใช่สภาพการเช่นนี้ ผมว่าเธอต้องเป็นคนสวยคนหนึ่งทีเดียวละครับ สักพัก เธอก็เริ่มสะอื้นเธอร้องไห้ หยดน้ำตาไหลออกมาจากตาของเธอทั้งสองข้างครับ ทำให้ผมนึกสงสารเธอขึ้นมาตะหงิดตะหงิด แต่เอ๊ะ พอเพ่งมองให้ดี มันไม่ใช่หยดน้ำตาแล้วครับ มันเป็นหยดเลือดต่างหาก หยดเลือดที่ไหลออกจากเบ้าตาทั้งสองข้างของเธอ หยดเลือดที่ไหลอาบแก้มทั้งสองข้างของเธอ เลอะเทอะมาที่ลำคอ ไหลมาถึงชุดนอนสีขาวของเธอ เลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดทั้งหมด กลิ่นคาวเลือดเหม็นตลบอบอวนไปทั้งห้อง สักพัก เธอก็ทำท่าโคลงเคลงที่หัวแล้วครับ ผมจ้องมองตาค้างอยู่อย่างนั้น เธอโยกหัวไปมา ทำให้ผมมองเห็นรอยแผลเป็น ที่ใต้ผ้าพันคอสีดำของเธอนั้น เป็นรอยแผลทางยาว มีเลือดไหลซิบๆออกมาจากรอยแผลนั้นด้วยล่ะครับ และทันใดนั้นหัวของเธอก็ได้หลุดออกจากคอแล้วกลิ้งหลุนๆมาตกที่หน้าอกของผมครับเฮ้ย ผมมาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนเช้า ปวดหัวตุบๆเนื่องจากเมื่อคืนก็กินเบียร์ไป2 ขวด นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน มันเหมือนความฝัน ใช่ ผมสรุปให้กับตัวเองว่ามันต้องเป็นความฝันแน่ๆผมลุกจากที่นอน มองไปที่หน้าต่างหัวเตียง ผมก็ต้องสะดุ้ง เพราะม่านที่หน้าต่างมันปิดสนิท ผมจำได้ว่าก่อนที่ผมจะนอน ผมได้เปิดม่านทิ้งไว้ ตอนนี้มันปิดสนิทครับ ผมรีบเดินไปเปิดม่านที่หน้าต่างทั้งหมด ให้แสงสว่างเข้ามาในห้องมากที่สุดแล้วครับ ผมหันกลับมามองที่โต๊ะเครื่องแป้ง ผมถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับที่ เพราะที่โต๊ะเครื่องแป้งนั้น ผมเห็นผ้าพันคอสีดำ วางพาดอยู่ที่โต๊ะครับ ผมสติแตกอีกครั้งรีบวิ่งออกจากห้อง ลงบันไดไปหาพนักงานที่เคาน์เตอร์ทันทีแล้วครับ ขอเช็คเอาท์ออกทันที ผมขอร้องให้พนักงาน ขึ้นมาเป็นเพื่อนเพื่อช่วยกันเก็บ เสื้อผ้าข้าวของออกจากห้องแต่เขาปฏิเสธละครับเขาบอกว่า ต้องรอให้แม่บ้าน เข้างานก่อน ผมก็นั่งรออยู่ที่นั่นนะครับจนสาย จนแน่ใจว่าสว่างเต็มที่แล้ว ผมก็รีบกลับเข้าไปในห้องผมเหมือนเดิม รีบเก็บเสื้อผ้า ผมมองไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง ผ้าสีดำผืนนั้นก็ยังวางอยู่ที่นั่นเหมือนเดิม เกิดคำถามมากมายในใจผม ผมอธิษฐานขอให้วิญญาณของเธอไปสู่สุคติ ผมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แล้วผมก็รีบออกจากห้องนั้นไปเลยครับ